สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนไอกับพี่ขุนออกมาเดินเล่น ปรากฏว่ามาเจอดงหอม ดงหอมป่าหรือว่ากุยช่ายนั่นเองนะคะ เยอะมากนะคะ เดี๋ยวพอดีเราออกมาเดินเล่นไอก็ไม่มีขาตั้งกล้อง แต่ว่าไอจำเป็นจะต้องเก็บนะคะ ไอได้เตรียมถุงมาไว้ คือคิดไว้อยู่ว่าถ้าเจอผักเสี้ยนก็จะเก็บ ปรากฏว่า <laughs> มันมาเจอหอมป่าหรือกุยช่ายของไอนั่นเอง เดี๋ยวมาดู โอ้ยงามมากพี่ขุน ที่จะเก็บนะคะ จะให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ตรงข้างบ้านน่ะมันเยอะ แต่ว่ามันจะต้นเล็ก ตรงเนี้ยมันต้นใหญ่ค่ะ นะ แล้วมันไม่ได้อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ ดูนี่คือ หอมทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ข้างในนู้นอีกค่ะ ใช่หมดเลยนู่นค่ะ ที่พลิ้วไหวพลิ้วไหวอยู่นะ ใช่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะเก็บเนาะ เดี๋ยวจะขอให้พี่ขุนเป็นคนถ่ายคลิปให้ ว้ายพี่น้อง ทางนั้นมีอีก เดี๋ยวพาไปดูป๊าดแม่นอยู่บ่นี่ หรือว่ามันเป็นหอมป่าหรือมันเป็นหญ้านี่พี่น้องอ้ายพี่น้อง นี่น่ะป๊าดเบิ่งจุ่มนี่จ้ะ ไอสิเก็บจุ่มนี่ก่อนจ้ะ เพราะว่าต้นใหญ่หลาย พี่ขุน Det här gräslök เก็บก่อนจ้ะไม่รอช้า ไอถอนเอานะคะ ไม่ได้ขุด เพราะว่าไอไม่มีอุปกรณ์เลย มันก็จะไม่ได้หัว มันก็จะไม่ได้หัวนะคะโหโคตรสะออนเลย พี่น้องเอ้ยบัดนี้ล่ะสิได้กินนั่นส้มผักจ้ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดส้มผัก มีคนเดินผ่านมาโอ้ยนี่ไงได้หัวด้วย เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเลือกนะคะ เลือกว่ามีหญ้ามีอะไรที่ไม่สมควรจะกิน <laughs> ติดไปด้วย <laughs> เมนูแอร์แต่มันไหม
Ja.
<laughs>
Rå.
อ๋อยูไอกิน ไอเอาไปกินกับส้มตำอร่อยมากเลย เสียดายเนาะไอไม่มีอุปกรณ์ในการขุดนะคะ มันก็เลยไม่ได้หัว มัน เห็นเป้เก็บอะเป้ได้หัวไปดองด้วยไง เห็นน้องซอนะคะ น้องซอไปเก็บที่น้องซออยู่เกาหลีเนาะ สะใภ้เกาหลี น้องซอเก็บนี่น้องซอก็หาอะไรไปขุดแบบ ขุดหัวเขาขึ้นมานะคะ เวลาได้กินหัวมันถึงจะอร่อยไง คือตรงนี้อ้วมากเลย แล้วตรงนี้เขารับแสงแดดตลอดวัน ดาริงเห็นชัดไหม เสียดูไหม
Mm.
นายพรอกกะ
Bara händerna.
อ๋อ ดีใจจังเลยอ่ะพี่ขุน เย้กรอด ดีกว่าจะไม่ออกมา ขอบคุณนะคะพี่ขุน Tack så mycket älskling att du tar mig hit.
Ja, det var tur vi hittade något.
ไม่พ่อไอบอกพี่ขุนว่า ถ้าจะออกมาเดินอ่ะ ไอขอเอาถุงมาด้วยเผื่อเห็นผัก พี่แกก็เลยถามว่าแล้วเราจะไปเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยเสนอว่าให้เดินมาทางนี้ นะคะ เก็บแป๊บเดียวได้เป็นกำ เอาไปทำผัดไทย พี่ขุนกินผัดไทยไหม อยากกินผัดไทยไหม
Ska man ha det till pad thai?
อ๋อ
Ja, okej.
Vill du plocka också kanske?
Kanske det.
ปีที่แล้วไอไม่แน่ใจว่าไอเดินมาทางนี้หรือเปล่า ตอนช่วงที่มันมี ผักออกอะนะฮะ หรืออาจจะมาแต่ไอไม่ได้สังเกตว่ามันมีต้นหอมไง พี่ขุนอะถือ เพราะว่าตรงนี้คือหญ้าจะขึ้นรกมากเลย นะคะ แล้วต้นเขาเนี่ยโอ้ยอย่างอวบเลย ตรงข้างบ้านไอต้นเล็กๆ เดี๋ยวไอกลับไปรีวิวที่บ้านให้ดูใกล้ๆอีกทีนะคะสำหรับคนที่ สนใจอยากจะเก็บ ต้นหอมป่าหรือต้นกุยช่ายเนี่ยค่ะ ไอต้องขอเรียกกุยช่ายนะคะ ไอขอบอกคือไอเรียกอย่างนี้ สะดวกแบบนี้ก็เรียกแบบนี้ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า นั่งนานกับเมื่อยเลยจ้ะ เมื่อยขา เมื่อยน่อง พอดูสิ ความสวยงามอู้ ไอเข้ามาเก็บข้างในนะคะ ข้างในนี้ ต้นจะเล็กๆเรียวๆเหมือนติดข้างบ้านไหนเลย แต่ตรงนี้มันจะ ถอนง่ายดินมันนิ่ม ต้น อ่อนๆกินอร่อยนะ มันไม่หยาบ เสียดายเด้ ไม่ได้หัว โอเค เยอะไปหมดเลย ตรงนี้เป็นป่าหอมทั้งหมดเลยนะคะ คือแต่ว่าอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะมีพวกต้น ตำแยต้นอะไรขึ้นมาเยอะเลย เราก็จะเข้ามาเก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอจะ ลงวันที่ในคลิปนี้เผื่อเป็นการเตือนตัวไอด้วยว่าไอจะเดินมาดู ช่วงวันที่เท่าไหร่ในปีถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไม่พลาดเนาะ อากาศมันยังหนาวอยู่ค่ะ วันนี้ลมแรง ลมหนาวมาก ลมพัด โอ๊ย พี่น้องจ๋า โอ้ย Så vad tycker du? Vad menar du nu?
Nej, jag är den enda faktiskt i släkten som jobbar privat företag.
Ja, du vill så i början.
Det spelar ingen roll, det vet jag inte. Det har bara blivit så.
Nej. Aha.
De flesta av mina kusiner är lärare eller jobbar inom
Varsågod. Vård.
sjukvård eller militär, allt möjligt.
Jag vet.
Så att,
Men du väljer själv menar jag.
ja.
Varsågod.
Jag hade kunnat söka jobb på Göteborgs universitet eller få jobb där. Då hade jag blivit statsanställd. Men nu fick jag inte det.
Innan det?
Privata bolag. Privata bolag. Hela tiden. Nej, tappade någonting. Förlåt.
Oj, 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 oj.
Ingen fara.
ตัวนี้คือ เค้กกล้วยหอม ที่ไอทำเมื่อ Hur lång tid jag har gjort den?
Den är jättegod. Banankaka. Ja, det var någon månad sedan kanske.
น่าจะ1 เดือนแล้วค่ะ แช่ช่องฟรีซไว้เอามากินยิ่งอร่อย อร่อยเนาะ
Skål. Den är väldigt god. Vi har en till, va?
Nu tar vi den om 2 veckor. När du är ledig. Så fikar vi varannan vecka. Varannan helg menar jag.
ทุกคนมาดู หอม ไอเก็บมาปลืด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  เนี่ยค่ะ ปลืดเดียวได้เยอะมาก <laughs> ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องมานั่งทำความสะอาดนะคะ คือ สุดยอดอะไม่คิดว่าจะไปเจอเขานะ ไม่คิดว่าจะไปเจอเขาเลยดงนี้นะคะ สุดยอดเลย เดี๋ยวไอจะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ หลายคนนะคะที่อาจจะยังไม่รู้ว่าต้นหอมป่ามันเป็นยังไงเนาะ หอมป่าเนี่ยที่เรียกหอมป่านี่คือเราเรียกตามชื่อ ในภาษาสวีดิชเนี่ยเขาจะบอกว่ามันชื่อว่า gräslök gräslök ก็คือ lök ก็คือหอมนะคะ gräs ก็เหมือนเป็นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหอมที่มันมีลักษณะคล้ายหญ้า แต่คราวนี้ ถ้าตามบ้านเราคำว่าหอมเนี่ยคือใบเขาจะกรวงใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยใบเขาไม่ได้กรวงนะคะ ใบเขาจะ ตันๆค่ะ คืออาจจะบอกว่ากล้องมันอาจจะไม่โฟกัสนะคะ มันไม่โฟกัส นี้ต้องขออภัย นี่นะคะ เขาไม่กลวงนะคะ เขาไม่กลวงนะ ใบเขานะคะ คือก็จะตันแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้ว กลิ่นนะคะ กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นของต้นหอมผสมกุยช่ายนะคะ จะไม่ใช่กลิ่นแบบต้นหอมเลยนะ คือจะออกไปทางกุยช่ายมากกว่านะคะ และรสชาติของเขามันก็จะใกล้เคียงกับกุยช่าย ไม่ได้ใกล้เคียงกับกระเทียมหรือหอมนะคะ มันเป็นใกล้เคียงกับกุยช่าย เพราะฉะนั้นไอ้ก็เลยตั้งชื่อเขาว่ากุยช่ายนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของคำว่ากุยช่ายนะคะ คือไอ้ตั้งเองไม่ง่าย เสียดายที่ออกไปวันนี้เราไม่ได้ เอา อุปกรณ์อะไรไปที่จะขุดเอาหัวเขามาเนาะ มันก็เลยไม่ได้หัว ถ้าได้หัวมานี่สุดยอดเลยนะคะ เอาไปดองเนาะ เดี๋ยวไอจะทำความสะอาดค่ะ มาค่ะทุกคนหางานทำยามเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ที่เราเลือกแล้วเนาะ ตัวที่เราทำความสะอาดแล้วไอจะเอามาไว้ทางนี้นะคะ คือว่า กลิ่นหึ่งเลยตอนนี้ พอดีเลยนะ ไอแช่ข้าวเหนียวไว้อยู่ว่าตอนเย็นว่าจะนึ่งข้าวเหนียวกินกับปลาร้าสับที่พี่ฝนให้มานะคะ พี่ฝนให้มา ไอลองชิมแล้วนะคะ เอาคลุกข้าวเหนียวกินอร่อยอร่อย ปลาร้าเขานัวนัว <coughs> แต่ว่าอยากกินกับข้าวเหนียว timing ไม่ได้นะ จริงๆมันต้องมีผักดองกินกับ กินกับปลาร้าสับปลาร้าบองเนาะ มันต้องมีผักดองนะคะ แต่เราก็รอไม่ได้เราจะกินวันนี้เราจะกินปลาร้าสับวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็เลือกออกเลือกเอาใบที่มันแห้งเหี่ยวออกนะคะ ใบที่อยู่รอบนอก ก็ต้องเลือกดีๆค่ะเพราะเขาเกิดอยู่กับหญ้าเผื่อบางทีเรา เอาหญ้าไปด้วยอย่างเงี้ย แต่คิดว่าถ้ากินหญ้าลงไปก็ไม่ตาย <laughs> อาจจะรอดชีวิตนะคะ ไอ้นะข้ามขำมันจะมีต้นต้นหนึ่งที่มันเป็นที่มีเป็นพืชที่มีรสชาติเปรี้ยวอะค่ะ ภาษาสวีดิชก็คือ rabarber นะคะ rabarber ไอ้ต้นเปรี้ยวนะไอ้ rhubarb เนี่ยนะคะ rhubarb ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะคิดว่าน่าจะเป็น rhubarb เขาบอกว่าใบเนี่ยกินไม่ได้เพราะใบ มันมีพิษอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งไอ้อะเอาใบของเจ้า rhubarb เนี่ย นะคะ มาซอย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 แล้วก็แกงใส่เห็ดไอ้ก็กินของไอ้ทุกปีพี่น้อยเขาก็เป็นคนให้ข้อมูลค่ะว่ามันมีพิษอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ก็บอกตายแล้วสิพี่น้อยไอ้กินทุกปีเลยอะไรเงี้ยพี่น้อยบอกกินไปกี่ครั้งก็คือจำไม่ได้ว่ากินไปกี่ครั้งแต่มาอยู่สวีเดนใกล้จะ9ปีแล้วอ่ะก็ตั้งแต่รู้จัก rhubarb มาก็รู้จักตั้งแต่ปีแรกๆเลยแต่ปีแรกๆเนี่ยคือ ด้วยความที่เราอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ เราไม่มีพื้นที่ส่วนตัวแล้วเราก็ไม่มีต้น rhubarb ที่บ้านสมัยก่อนน่ะ ก็เวลาไปซื้ออ่ะเราก็จะซื้อเฉพาะที่เป็นก้านที่เขาเอามาขาย เอามาทำขนมแต่คราวนี้พอเราย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ นะคะอพาร์ตเมนต์หลังนี้เราย้ายมาปี 2012 มันมีต้น rhubarb อ่ะคนเก่าเขาปลูกไว้ นางไอ่เนี่ยก็เลยเก็บใบเขามาแกงค่ะตั้งแต่ปี 2012อะค่ะ นะคะ ไอ่ก็ไม่รู้ว่ามันมีพิษสะสม ในส่วนไหนบ้างหรือว่ามันเป็นพิษแบบไหนนะคะแต่คือไอ่อยากจะบอกว่าไอ่กิน <laughs> เพราะว่า คือไอ่ไม่รู้นะคือไอ่ไม่มีข้อมูลของที่สวีเดนอะว่าใบมัน มีพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ่รู้แต่ว่ามันกินได้ <laughs> ไอ่ก็เลยว่า <laughs> นั่นแหละ พี่น้อยก็คงขำใหม่เนาะ พี่น้อยบอกว่าแม้แต่พิษของใบรูบาร์บก็ทำอะไรน้องไอ่ไม่ได้ <laughs> นะคะ อันไหนที่มันเล็กๆไอ่ก็เลือกออกนะคะ เดี๋ยวไอ่ต้องนั่งเลือกอยู่อย่างนี้แหละพี่น้องจ๋า เลือกยาวเลย ถ้าต้นไหนที่มันเล็กๆเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ใช่หญ้านะคะตัวนี้ก็คือเป็นต้นหอมแต่ว่าด้วยความที่มันเล็กเกินไป นะคะเวลาถอนมันอยู่ใกล้ๆกัน มันเล็กเกินไปก็ไม่เอา นะคะ ปีนี้รู้สึกว่าไอ้เก็บได้เร็ว หมายถึงว่า ปีที่แล้วเนี่ยกว่าที่ไอจะไปเจอเขานี่คือรู้สึกว่าเขาแก่แล้วนะคะ ไอไปเก็บอยู่ที่บริษัทด้วย นะคะ ที่บริษัทขึ้นเต็มเลย แต่ว่า เวลาเลิกงานเนี่ยก็รีบวิ่งกลับบ้าน รีบออกมา เลิกงานแล้วก็อยากกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ไม่อยากจะแวะไปเก็บผัก เก็บผักเก็บหญ้าในบริษัทนะคะ มันเกิดเองเคยถามแล้ว ไม่มีปัญหานะคะ มันเป็นวัชพืชอะค่ะ มันเกิดขึ้นเองก็ อาจไม่มีปัญหากับทางว่าเป็นทรัพย์สินของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ได้ถาม คนเก่าคนแก่ที่เขาทำงานอยู่นานๆน่ะถามแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่ามันก็เป็นเพียงแค่วัชพืช ตัวหนึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไอขออนุญาตทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะคะ ไอแค่จะเอามารีวิวให้ดูเนี่ยแหละค่ะ ให้ดูไปด้วยกันว่า มันได้เยอะขนาดไหนนะคะ เก็บแค่ แป๊บเดียวเองนะคะ ถอนเอาถอนเอา แล้วก็ดูลักษณะของต้นเขาอะเนาะ เขาเป็นพืชที่มีหัวนะคะ แต่หัวเขาจะเล็กมาก มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่เก็บได้หัว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไอให้ดู เดี๋ยวให้ดูหัวเขาแล้วก็ไอก็จะไปละ นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือหัว หัวก็จะเหมือนหัวต้นหอมนั่นแหละค่ะ แต่ว่า เขาก็จะ คือจะมีความแบบ พี่น้องจ๋า มันไม่โฟกัสน่ะ นะคะ ไอต้องขออภัย มันไม่โฟกัสจริงๆ นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ มันก็เป็นเหมือนหัวหอมนั่นแหละค่ะ เป็นเหมือนหัวหอมนะคะ แต่มันจะมีความแบบ ไม่ใช่เป็นแบบอ่อนอ้วๆแบบหอมที่เราปลูก นะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันจะมีความแข็งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้นนี้แยกไว้ก่อน เผื่อจะเก็บไว้ถ่ายรูปนะคะ เมื่อมีท่านผู้ชมอะค่ะ เคยถามว่ามันเป็นยังไงเนาะหอมป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไอคิดว่าในเขต ชุมชนที่ไออยู่เนี่ยนะคะ หอมป่าเยอะมาก ในบริษัทอีเกียนะคะ มันจะมีพื้นที่ที่เป็นภูเขาเล็กๆในอีเกียนะคะ เป็นพื้นที่ที่แบบเป็นสวนหย่อม ใบหอมเต็มเลย ต้นหอมเต็มเลยนะคะ แล้วก็ป่าบ้านไอเนี่ย นะคะ ริมทางนี้นะคะ ป่า ไอชอบสับสนภาษาแบบเรียงคำพูดไม่ถูก ทางข้างบ้านฝั่งนี้นะคะ เป็นชายป่าเต็มเลยค่ะ เต็มไปหมดตรงนี้นะคะ แต่ว่าต้นเขาก็จะบางๆ ต้นเขาจะบางๆ ขึ้นไปก็จะมีป่าปลาย แล้วก็จะมีอีกป่าหนึ่งที่ไอเคยพาขึ้นไปดูข้างในป่านู้น จะมีอีก จะมีอีก หมู่บ้านหนึ่งเอาง่ายๆหมายถึงว่าหมู่บ้านกุยช่ายนะจะมีอีกที่หนึ่งตรงนั้นก็คือจะเยอะมากนะคะพอดีวันนี้เราเดินไปทางนู้นกันเราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปดูป่านั้นนะคะแล้วก็ตามทางเดินที่ไอเดินไปทำงานนะคะ เดินไปทำงานทางนู้นนะคะก็จะมีต้นหอมป่าเป็นระยะระยะเลยนะคะซึ่งคนอื่นนะที่เดินผ่านเขาก็จะคิดว่าเนี่ยคือต้นหญ้าแต่ด้วยความที่ไอเก็บเข้ามา 2-3 ปีแล้วมั้งหอมป่าเนี่ยไอก็เลยคือคุ้นเคยว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงเขาจะมีความแตกต่างจากหญ้านะคะ นั่นแหละ ดมกลิ่นดูก็รู้ค่ะกลิ่นมันก็จะเป็นกุยช่าย นะคะ พี่น้องค่ะไอขออนุญาตไปก่อนนะจะรีบทำแล้วก็วันนี้จะทำดองกุยช่ายด้วยนะคะดองกุยช่าย วิธีการดองก็เหมือนเดิมนะคะไอทำสูตรเดิมนะคะที่ไอเคยทำให้ดู โอเคพี่น้องจ๋าไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะไอให้กำหนึ่ง ใครจะมารับเอาหนึ่งกำนี่นะ <laughs> ให้หมดถาดเลยเดี๋ยวไอไปเก็บเอาใหม่ <laughs> ไปแล้วค่ะ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.